สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นพากันมาปลูกป่าอยู่ที่ทำเล นี่ ผู้นำเพิ่น
บ่ปลูกบ่แล้วดอกไว้นะ
เพิ่นพากันมาปลูกป่าอยู่แถวที่ทำเลแถวบ้านเรา ใหญ่เบิดล่ะคนมาเปรียบหนึ่ง
บ่ได้กวดยังเหลืออยู่เด้นี่ อ่าเดี๋ยวไปไป
เดี๋ยวเพิ่นมาไว้แหม
เอาเจ้าชื่อมัน เดี๋ยวค่อยนำไปนะค่อยนำ
อืม